เอาแล้วสำนี้เนาะพี่น้องนี่ พอได้กินมื้ออื่นเลยพี่น้องเนาะ อ่านี่พี่น้อง ได้เห็นอีกแล้วนี่หอยนี่ นี่ สองหน่วยเนาะ หุยเอาพี่น้องเนาะ ถึงบ่มีน้ำแต่ก็มีหอยนี่เข้าในอันนี้เนาะในดินนี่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  นี่ อุ้ยเห็นอีกแล้วนี่สองหน่วยขึ้นเนาะนี่ อุ้ยหนึ่ง สอง นี่สองหน่วย สามหน่วย หอยหน้าพี่น้องเอ้ย เอา นี่พี่น้องเอ้ยหอยหน้าเด้อพี่น้องนี่ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ หอยหน้าหอยหน้า พูนเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่ หอยหน้าเด้อ เอานี่นี่เห็นอีกแล้วอุ้ยโคตรหลายเลยนี่ อือ อุ้ยพี่น้องนี่หอยพี่น้องเนาะ นี่โอ้หอยหน้าเด้อพี่น้องนี่ มามามาพี่น้องเนาะมาเก็บหอยน้ำกันเด้อเก็บหอยน้ำบาวซีนี่ หากระไดสิบไปหน่วยเลยเนาะไป ไปหามังใหม่อีกเนาะ อุ้ยมื้อนี้กะบาวซีก็ได้พาพี่พาน้อง ไปหาเยื่องหอยอีกพี่น้องเนาะ ก็คือคลิปก่อนกะบาวซีก็ได้อ่าอัปเดตเนาะได้ถ่ายอ่าไปหาอันนี้เยื่องกบพี่น้องเนาะกะมานอยู่มื้อนี้อีกก็สิได้เปลี่ยน บรรยากาศอ่าสิได้เปลี่ยนแนวกินนี่เนาะนี่ก็คือการอันนี้นะไปหา เก็บหอยพี่น้องเนาะนี่หอยหน้าพี่น้องเอ้ย อุ้ยเนาะนี่คนมันหลายพี่น้องเอ้ยนี่ มามามาเด้อพี่น้องเด้อหอยหน้าเด้อพี่น้องนี่ มีทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะนี่ ก็คือนี่อันนี้หน่วยน้อยๆนี่เอาเลยสำนี้เนาะนี่ พอได้กิน พอได้กินมื้ออื่นพี่น้องนี่ นะ บาซีก็จะได้อัปเดตได้ถ่ายอีกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย อุ้ยโคตรหลายเลยหอยนี่ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาหาเหยื่องหอยน้ำกันเด้อพี่น้อง ทางบ้านอันนี้บ่าวซีกา หอยอันนี้เนาะหอยหน้ามันออกเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ฝนกาฝนตกกาหลายเทื่อเลยเนาะ กะเลยมีน้ำในนาพี่น้องเอ้ย กะหอยกะออกนี่เลยนี่เด้พี่น้องนี่ อุ้ยเนาะนี่ <coughs> เฮาไปอันนี้ไปหาเก็บกลางเว้นบ่ค่อยได้เด้อพี่น้องนี่ หาอันนี้เก็บกลางคืนมันจังออกเนาะไปหาเหยื่องนี่แหละ ออกหลายหลายบ่คือ กลางเว้นเนาะนี่ อุ้ยหอยพี่น้องเอ้ยนี่ <coughs> โอ้ยหมานหมานมื้อนี้เด้ แต่ละปีกะบาซี่เคยเยืองหอยเนาะอยู่เท่านี้นี่แหละ ทงนาเนาะ อืม เอาแต่หัวปีได้นี่ กินแซ่บหอยยามนี้พี่น้องเอ้ย <coughs> มื้อนี้ก็มากับน้องชายคือเก่าเนาะน้องชาย อ่าบ่าวเล็กเนาะมา อุ้ย นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หน่วยบักใหญ่ๆนี่ เคยไปหากินเนาะก็ไปน้ำกันนี่แหละ ตั้งแต่น้อยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่น้อยจนใหญ่นี่แหละเคย อ่าหากินกับไปน้ำกันนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยหอยหน้าพี่น้องนี่ ปะโถเนาะ <coughs> ได้หลายบ่ บ่าวเลิก โตแล้วคือสิได้หลายเนาะ พากันตีโอ้ยเก็บบอลหลายเนาะมันนี่ อุ้ย บ่ทันเพิ่นแหละบาซีนี่คือ <coughs> เยื่องเขียดเยื่องกบคือกันบ่ทันเพิ่นเนาะเพิ่นเก่ง เก่งเด้หากินกะม่าน ทีมงานเฮา อุ้ยหอยเนาะนี่ หน่วยน้อยๆบ่เอาดอกปลาให้มันใหญ่ก่อน โอ้ยบ่ค่อยมีเท่านี้เด้ นี่พี่น้องเอ้ยหอยหน้าเด้อพี่น้องนี่โอ้ยนี่ โอ้ยหากระไดหลายเติบอยู่ ฮะ มาเบิ่งเนาะ สิได้ไปอันนี้ หาบ่อนไม้อีกแล้วนี่ อุ้ยคือบ่เห็นเนาะ น้ำนี่บ่ค่อยหลายนี่คันว่าน้ำหลายกว่านี้ หอยออกหลายเด้อเท่านี้นี่ โอ้ย อันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นน้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ หอยหน้าหอยหน้า พูนเห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว นี่ หอยหน้าเด้อ เอานี่นี่เห็นอีกแล้วอุ้ยโคตรหลายเลยนี่ อื้อหือ <coughs> ข่อยกับเบาเลิกก็สิได้ไปแยก ทางนี่เอ้า บ่ได้ไปนำกันแล้ว อุ้ยเพิ่นแล้วสิได้หอยลายนี่นี่ อุ้ยหอยหน้าพี่น้องเอ้ย เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้ว อยู่ใส่อีกน้อบาทนี่ อืมอยากให้มันมานะเนาะ อุ้ย บ่เห็นแล้วบาดนี้บ่เห็นแล้ว น้ำนี่ก็บ่หลายเนาะอยู่นาน โอ้ย เบิ่งเอาพี่น้องเนาะ ถึงบ่มีน้ำแต่ก็มีหอยนี่ นี่ น้ำมันน้อยเดียวนี่นะ หอยมันขึ้นจากอันนี้ในดินเนาะมันขึ้นแต่ ในดินมันเพราะว่ายามอันนี้ ยาม อันนี้น้ำบกเนาะเพิ่นก็อันนี้ มืดเข้าในอันนี้เนาะในดินนี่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  นี่ อุ้ยเห็นอีกแล้วนี่สองหน่วย บาดยามฝน อ่า ฝนแล้วก็มีน้ำเนาะมันก็ขึ้นเนาะนี่ หน้าทุ่งนานี่ก็หอยหลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย มีหอยบักใหญ่และมีหอยบักน้อยเนาะตัวน้อยตัวใหญ่ก็มี อุ้ยเบาเลิกแล้วสิได้หลายนี่ เพิ่นไปก่อนแล้วบัดนี้ เอาไว้บาซี่นะเด้อ เบาเลิกเอ้ย นี่พออีกแล้วดนๆเท่านึงนี่ เอา อุ้ยหนึ่ง สอง นี่สองหน่วย อ่าพออีกแล้วนี่ สามหน่วย นี่ พออีกแล้ว ใส่อีกเนาะมีกี่โบเนาะ เบิดให้เบาเล็กเอาเลยบักจากเลย เห็นนะเพิ่นไปบางยาเท่านี้นี่ คือบ่เห็นแล้วเนาะ บาทนี่ ห่วยห่วยโดนแล้วได้บ่ได้เห็นหอยนี่ได้ อ่าเห็นอีกแล้วเนาะ ว่าบ่สุดความก็พออีกแล้วนี่ หอยหน้าพี่น้องเอ้ย เอา อืม อ่าเห็นแล้ว เห็นอีกแล้วนี่ โดนๆเท่านึงก็เอา อืมบ่เห็นแล้วเนาะ อ้าว ว่าปุ๊บก็เห็นปั๊บเลยได้แบบนี้ นี่ เห็นอีกแล้วนี่นี่นี่เห็นบ่ นี่หอยหน้า นี่อุ้ยสองหน่วยเนาะโอ้โหนี่อยู่นี่บ่มีน้ำยังมีหอยนี่พออีกแล้วนี่โอ้โหพออีกแล้วบาดนี้เนาะเอาเอาเฮ็ดอีกแล้วว้ายเฮ็ดแล้วนี่นี่โอ้โหนี่นะเออสองหน่วยอืมบ่ค่อยเห็นแล้วเนาะอยู่ใส่แล้วเนาะหอยเอ้ยบ่เห็นแล้วอ่าเห็นแล้วนี่อือหือนี่พอแล้วไม่นานเต้าหน่วยบักใหญ่ๆนี่โอ้โหตัวหน่อยบาซี่บ่ค่อยเอาเด้อเพราะว่ามันหน่อยปลาให้มันใหญ่ก่อนเนาะหน่อยหน่อยบ่ค่อยเอาใส่เลยเนาะคือบ่เห็นหอยแล้วบาดนี้อ่ะเห็นแล้วนี่นี่เห็นอีกแล้วโอ้โหหนึ่งสองเฮ้ยไปใส่อีกเอาผ้าก่อนตีเก็บหอยก่อนนะโอ้ยพอก่อนเก็บหอยก่อนตัวนี่เห็นอีกแล้วนี่อือหือนี่หอยหน้าพี่น้องเอ้ยนี่อุ้ยหนึ่งหนึ่งหน่วยแล้วเนาะไปหาน้ำกันว่าสิได้จังหน่วยอ๋อฮอยู่นี่อีกแล้วนี่สองหน่วยโอ้โหหอยหน้าตัวบางใหญ่นี่อุ้ยมานคักนี่ โคตรลายเลยเนาะหอยนาเที่ยวนี้นี่ ดนๆเท่านึงก็เอาบาดนี้เนาะ อุ้ย อยู่ใส่แล้วเนาะบาดนี้เนาะ คือบ่เห็นเลย ใส่เนาะ อื้อหือนี่ เห็นบ่ นี่ นี่เห็นอีกแล้วนี่ เห็นอีกแล้ว โอ้โหอยู่นี่อีกเนาะ นี่ อุ้ยมานมานพี่น้องนี่ หน่วยบักใหญ่อีกแล้ว นี่อยู่นี่ก็เห็นอีกนี่ อุ้ยสองหน่วยเลย นี่นะ นี่สามหน่วย โอ้โห สี่หน่วยห้าหน่วยโอ้โห มานมาน นี่ เก็บบางอย่างแล้วได้นี่ โอ้ย หลายคัก เยื่องหาอันนี้เนาะลบไปลบมาก็ยังเห็นบนเก่า นี่ นี่ ไม่ได้ไปใช้แล้วนะนี่อืม ห้อยนะคนมันลายนี่ห้อยหน้า นี่ นี่ อุ้ยนี่ บอกพี่น้อง นี่ หน่อยโพดก็เอาเนาะเอาไว้ให้มันใหญ่ก่อน นี่เห็นอีกแล้วนี่ อุ้ย นี่ พออีกแล้วนี่ นี่ โอ้โห โคตรลายเลย อุ้ยจุดเดียวบนนั้นเนาะลายคักขนาด อือหือ อือหือนี่ หอยน้อยบักใหญ่นี่ มีอยู่บ่เนาะทางนี้ โอ้โหเห็นแล้วนี่ นี่เห็นบ่ อือหือนี่ไง อุ้ย นี่ นี่ พออีกแล้ว นี่ อุ้ย หลายหลายหลาย โอ้นี่มันเป็นห้องเนาะนี่ อุ้ยบ่เห็นเบาเลิกเลยจักเพิ่นไปใช้แล้วบัดนี้ อืมนี่พออีกแล้ว นี่ ใส่อีกเนาะ หากะนี่หาหมองเก่าเนาะ เห็นว่ายังมีอยู่หมองยานี่ ฮานี่พี่น้อง ได้เห็นอีกแล้วนี่หอยนี่ นี่ สองหน่วยเนาะ หุย สองหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มานมานอยู่ โดนกระเทือนึงเนาะ ไปพี่น้อง หาไปอันนี้เยื่องหอยน้ำกันเด้อ อุ้ย เบาเลิกเพิ่นแล้วเพิ่นสิได้หลายเนาะ นี่พี่น้องเนาะเห็นอีกแล้วพออีกแล้ว หอยหนาเด้อพี่น้องเด้อ ทางบ้านพี่น้อง มีบ่หอยหนาเนาะ หอยหนาออกเด้อทางบ้านเฮานี่ <coughs> วิเห็นแตหอยอันนี้เนาะ หอยหน่อยน้อยๆเนาะ บักซีก็เลยบ่เอา นี่ สำนีเอาเลยนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ สองหน่วยเลยเด้อนี่นี่ นี่เห็นอีกแล้วนี่ โอ้โห เยอะมากๆเลยครับ นี่ครับหากเก็บบางอย่างนี่ครับ นี่พี่น้องเนาะหากเก็บบางอย่างก็ได้หลายเติบเลย โอ้ ไปหาไปอันนี้ ไปเก็บต่ออีกเนาะ ใส่อีกแล้วเนาะตัวหอยนี่เนาะ ใส่เนาะ โอ้โหอยู่นี่อีกนี่ ใส่อีกแล้วบัดนี้ ใส่อีกแล้ว นี่พี่น้องนี่เห็นอีกแล้ว อือหือโคตรหลายเนาะนี่โอ้โหหน่วยบักใหญ่เลยนี่ บางบอนเนาะมันอยู่เนาะ มันมีบางบอน นี่เห็นอีกแล้วนี่เด้เนาะ อืม นี่พี่น้องเอ้ยนี่ อุ้ยโคนมันเลย หลายคักเนาะ ออกไปหาเหยื่องกลางคืนนี่ เหยื่องหอยนี่ก็ หลายอยู่เนาะบ่คือ เฮาไปหาอันนี้กลางเว้นเนาะ ตอนเว้นเฮาหาบ่เห็นดอกมันบ่มีเนาะ แบบว่ามันซ่อนโตนะ บ่คือกลางคืนกลางคืนมันออกหากินเด้ นี่โอ้โห นี่ บ่อนใดมันบ่มีน้ำมันก็มีคือกันเนาะ อยู่ใส่อีกแล้วอยู่ใส่อีกเนาะบัดนี้ คือบ่เห็นอีกแล้ว โดนๆเทื่อนึงเนาะ อืมบ่เห็นอีกแล้ว อยู่ใส่ละตัวหอยบัดนี้ เอาแล้วสำนี้เนาะพี่น้องนี่ พอได้กินมื้ออื่นเลยพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้กะบาซี่กะสิได้อัปเดตให้พี่น้องได้ครับได้ชมสำนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กะสิได้เมื่อเลยพี่น้องเนาะอันนี้กะสมมุติเวลากะฮอดสิบโมงแล้วพี่น้องเนาะกะสิได้เมื่อนอนพักผ่อน มื้ออื่นกะสิได้ อัปเดตใหม่ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอีกพี่น้องเนาะ เอาขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องพังลาวและพังไทยเนาะ และก็ต่างประเทศที่เข้ามารับชม